สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ดาก็ มาได้มาหามะขามนะคะ แต่ไม่มีมะขามเนาะ ก็จะไปหาขุด มันฝรั่งป่านะคะ เอฟ ซี เป็นอย่างไร จะหัวใหญ่ขนาดไหน หรือหรือจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวแม่ดาจะพาไปหาดูนะคะ ไปขุดดูมันฝรั่งป่านะคะ ไป ว่าแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ จะเจอไหมเนาะแต่ว่ามันฝรั่งป่านั้นมันต้อง ขึ้นไปบนภูเขานะคะเลาะตีนเขาเนาะ แต่ว่าแถวเลาะริมห้วยบางทรายก็มีนะ แถวแถวนี้แม่ดาก็เคยเห็นแวบๆอยู่นะ เคยเห็นผ่านตาแวบๆอยู่นะคะ เดี๋ยวลองไปหาดู โอ้ มะขามต้นนี้ก็ไม่มีลูกเลยสัก หน่อยเลย โอ้เจอแล้ว นี่ไง นี่ อันนี้คือเครือมันฝรั่งป่านะ เดี๋ยวเรามาขุดดูว่าจะได้ไหม เดี๋ยวเรามาขุดดูนะ หันไปทางไหนเนาะเสียมก็ไม่ได้เอามานะ โอ้แต่ว่าเห็นใบมันอยู่นี่ใบมันแห้งๆอยู่ เราต้องถางก่อนนะ แต่ว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะ เอฟ ซี เอาแต่มีดขี้เมียงมา เบิ้งเบิ้ง โอ้ท่าทางจะหัวใหญ่นะ ฮะ เอ้ยเห็นข่อยอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอา เห็นข่อยบ่ มันสิขุดเบิ้งนี่ โอ้ย โอ้ ยังยังเจอรากมัน โอ้ มีขี้เมียงขุดสิได้บ่เนาะ โอ้ โอ้ โห เจอแล้วเจอแล้ว ดินมันอ่อนนะ เฮ้ยถ้าเป็นดินที่จำปาดงนะเจ้าเอ้ย จ้างกับขุดบ่ได้ นะ ถ้าเป็นดินที่จำปาดงนะ จ้างก็ขุดไม่ได้ อุ้ย โอ้ อืม ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน โอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ย หัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยบอก อ๋อ อุ้ยป๊าดสับอีกแล้วนะ น้อง เฮ้ย มีดโดนอีกแล้ว ป๊าด อันนี้หัวมันนะ เอฟ ซี นะ ป๊าดเครือเดียวนะนี่ ดูสิ เครือเดียว ลุ้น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  ลุ้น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  เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนะ โอ้ยมือข่อยซอยเบิดเลย ถุงมือก็ไม่ได้เอามาซะด้วย ไม่ถ้าถ้าตั้งใจว่าจะมาขุดมันนะ ต้องเอาเสียมมา ทำยังไงจะยกขึ้นไหวนะนี่ เราจะทำอย่างไรเราจะยกขึ้นไหว อืมโอ้ยสับหัวมันออกมาเลย มันฝรั่ง มาลุ้นกันนะคะว่าจะแม่ดาจะยกขึ้นได้ไหม มาดูพี่น้อง ดูดีๆมันฝรั่งป่านะคะเครือเดียวนี่แหละ คนสมัยพ่อแม่โบราณเนาะ ข้าวไม่พอกินนะพ่อแม่ก็จะไปขุดเผือกขุดมันขุดกลอยนะคะ เนาะมามาเอามานึ่งกินแทนข้าวนะคะ ป๊าดมันหัวใหญ่จริงๆนะนี่โอ้โอ้โอ้ มันจะไม่ขึ้นนะ เอฟ ซี นะ อืม มันจะทำอย่างไรเนี่ย ทำอย่างไรมันถึงจะขึ้น เพราะหัวมันฝังดินอยู่นู่น นี่ นี่ก็หัวมันนะนี่ หัวเหลืองๆนี่ ฝังอยู่ในดินนู่น แต่ว่าดินมันก็ขุดนุ่มๆนะ เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะ ถ้าเป็นดินอยู่จำปาดงเนี่ยอย่าหวัง เจ้าอย่าหวังก็แล้วกัน ทำยังไงเราจะเอาขึ้นได้เนี่ยฮะ เดี๋ยวลองอีก ไม่ลองก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี นะ มันต้องลอง นี่มันต้องลอง เอ้าโห โดนพอ อืมอืม โอเคโอเคมา มันไม่ขึ้นจะทำอย่างไร มันไม่ขึ้นเราจะทำอย่างไร โอ้ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห ว้าขึ้นแล้ว เอฟ ซี เอ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ดูสิว่าจะยกไหวไหมเนี่ย ดูสิ โอ้ นะนะ นะ มันฝรั่งยักษ์ โอ้ ดูสิ โอ้ มันฝรั่งยักษ์ ดูดูดู อืม โอ้ ไม่น่านะ มันถึงยกไม่ขึ้น เครือเดียวนะ นี่แหละพ่อแม่เรา พากินอันนี้แหละ ก็จะเข้าป่าเนาะ ก็จะถือเสียมเข้าป่า หาขุดนะ โอ้โห ดูสิสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่ ว่าเราจะแบกกลับบ้านไหวไหมนะ ดูสิแบกดูสิโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบกกลับบ้านไม่ไหวแน่ๆ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เติมมาเอา โอ้ดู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  มันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่แหละ อยู่บนภูเขานะคะก็มีเผือกมีมันมีกลอยนะคะ ที่เราได้เข้าไปขุดมากินแทนข้าวนะคะ เวลาข้าวไม่พอกินเนาะแม่เราก็จะ ไปขุดเผือกขุดมันขุดกอยนี่แหละมาเลี้ยงนะคะดูสิอ๋อหัวมันนะดูสิ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ อันนี้คือมันฝรั่งป่านะคะมันฝรั่งยักษ์นะคะ เอฟ ซี หัวเครือเดียวนะคะนับดูนะมีกี่หัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะคะ เจ็ดหัวเลยทีเดียวนะคะ เหมือนเหมือนอะไรเหมือน คือหัวมันจุ่มเข้าหากันเนาะหัวมันรอบทิศเลยนะ นี่ นี่ เครือของมันนะเครือเดียว เครือเดียว แต่ว่าหัวของมันสิดูสิ อ้อมหมดเลยโอ้ที่ถูก ที่ถูกที่ถูก